โอเคนะครับ นี่ก็มาเจอกันนะครับกับเกมเล่นฟรีนะครับTrain Simulator นะครับ เปิดให้เล่น beta ใน Steam นะโอเค อันนี้ผมเล่นแบบโหมด Tutorial ก่อนนะครับ
Рад тебя видеть, старый товарищ. Пора вернуться на железнодорожные рельсы и доказать, что ты лучший в своем деле. Выполняй свои обязанности на железной дороге.
ให้เราทำอะไรอ่ะอ๋อ
Ты одновременно будешь работать на сибирскую братву. Ты знаешь, что это непросто, но я обещаю, что тебе будут щедро платить за каждое выполненное задание.
ให้เราทำอะไรวะก็มาที่ shop แล้วอ่ะ ต้องกดอะไรวะ
Сколько времени у нас ушло на то, чтобы убедить директора? Рад тебя видеть,
โอเค
старый товарищ. Пора вернуться на железнодорожные рельсы и доказать, что ты лучший в своем деле. Выполняй свои обязанности на железной дороге. Ты одновременно будешь работать на сибирскую братву.
เราต้องไปทางไหนวะ
Ты знаешь, что это непросто,
ผมจะลองไปที่ Mafia Shop นะ
но я обещаю, что тебе будут щедро платить за каждое выполненное задание. Вспомни, сколько времени у нас ушло на то, чтобы убедить директора заново оформить
อันนี้อะไรคนเมาเหรอ
Он сказал, что у него много заказов на перевозку
เขาบอกว่ายังอยู่ในช่วง beta นะ
и его нельзя подвести,
ผมก็ไม่รู้ว่าเล่น
иначе снова
ยังไง เห็นเขา บอกว่ามันเล่นฟรีก็เลยลองโหลดมา
приступить к работе. Вспомни, как управлять локомотивом.
Mafia Shop Locomotive อ๋อมี temperature นะครับ โอเค มีความหิวความเหนื่อยนะฮะ Go shopping นะฮะ โอเค
Выход из ГУЛАГа – это как попадание в новый мир. Тем не менее, у нас все по-прежнему. Здесь строгие правила и, самое главное, преданность начальству.
แล้วเราจะกดซื้อยังไงอ๋อ กด E
Ты не можешь нас подвести, потому что второго шанса не будет.
โอ้โหแม่งซื้อ แม่งเราซื้อ AK ด้วยนะครับเนี่ย ยิงได้ด้วย จริงๆผมว่าเกมนี้มันน่าจะทำเป็นเกมแบบ FPS ไปเลยเนาะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เปิด I โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินก่อนนะครับ ผมอยากจะลองเอาปืนมายิงดูว่า เฮ้ย วิ่งหนี ใช้ได้นะเนี่ย ผมว่าใช้ได้นะครับ ตัวเกมออกมาตอบโต้ได้ดีได้อย่างดี ผมว่าจะให้ดีเนี่ยทำเป็นเกมออนไลน์แนวยิงกันดีกว่านะ ผมว่าแม่งมันกว่า ดูการเคลื่อนที่ระบบการเคลื่อนที่ผมว่าทำเป็นเกมแนวแบบ ออนไลน์ยิงกันถ้าจะมันนะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะลองอุ้ยเฮ้ยใครยิงวะ ใครยิงวะไอ้สัตว์ เฮ้ยมีคนยิงอะตำรวจเหรอ อ้าวตำรวจยิงก็สวยสิครับ เฮ้ยเกมที่ทำดีนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเป็นแนวแบบอินดี้อะไรอย่างงี้เก็บปืนได้ไหมเก็บได้เฮ้ย นึกว่าจะเป็นแนวอินดี้ธรรมดานะครับใช้ได้ใช้ได้ผมว่าคนทำนี่เก่งอยู่ ถ้าเรายิงปืนในที่กลางแจ้งก็จะมีคนยิงเราใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อของก่อนนะครับแล้วก็จะไปที่ locomotive ตรงนู้นเนาะ
Вы хотите что-нибудь купить?
ซื้ออาหารก่อน โอเค ซื้อพวกอาหารไปเยอะนะผมว่าเดี๋ยวเราต้องกินนะ มี milk ซื้อนม ซื้อให้หมดนะฮะ milk เมล หัวหอมอ้าว ไส้กรอกเหรอมีดเหรอเอามาทำไมวะ อ๋อ ลองกินได้ไหม เอ้า Hold E to eat อ๋อ เมื่อกินปุ๊บความหิวอะไรก็จะหายนะครับใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะครับเอาแอลกอฮอล์ดีกว่า
Тебя не видел. Я думал, что ты бросил.
ซื้อเบียร์นะครับ ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์ใช้ได้ใช้ได้ ตัวเกมนี่ใช้ได้นะครับ ปล้นได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ AK ถ้าเป็นเกมแนว Survival นี่มันเลยเนี่ย ผมใช้ RTX 3060 ก็เปิด Ultra ได้นะครับ แต่ตัววัดผลมันไม่ขึ้นนะครับตัววัดผลไม่ขึ้นเนี่ย ตัวนับ FPS ไม่ขึ้นไม่รู้เป็นอะไร โอเคนะฮะไปที่ Locomotive ดู เฮ้ยมีรถไฟมานะครับอย่าโดนรถไฟชน จริงๆถ้าทำเป็นเกมแนวแบบ สงครามเย็นน่ะผมว่าแม่งมันเลยนะเนี่ยดูจากการระบบเคลื่อนที่อะไรเงี้ยผมว่าแม่งมันเลยอ่ะ อ้าวเราต้องไป locomotive ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้นะยิงได้ยิงได้ เสียดายอ่ะอยากให้ทำเป็นเกมยิงมากเลยอ่ะ เพราะผมดูระบบการเล่นเนี่ย engine อะไรเงี้ยมันโอเค เราจะเอาปืนนี้ออกนะครับ โยนทิ้งไปละ locomotive ไปทางไหนวะ อ๋อนี่ไง เฮ้ย โดนตำรวจยิงชิบหาย นี่เอ้ย อุ้ย ใครยิงอีกอะอุ้ย โอ้ ตอนนี้เราป่วยมากนะครับ กินกล้วยกินกล้วยก่อนจะตายแล้ว นี่ไงอ๋อ illness แค่ Cabbage Apple Apple แล้วกันนะ ผมชอบระบบนะมันดูเล่นแบบไม่ยากอะ่ะผมว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายที่สุดละ เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เล่นง่ายมาก กินให้ไปหมดนะ ผมว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ ไม่เลวนะผมว่าเล่นง่ายเล่นง่ายครับเล่นง่าย คือแค่กินข้าวก็คือฮิวอ่ะ งั้นผมเก็บแล้วกันนะ เราค้นของไม่ได้เนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ ขึ้นได้ไหม อุ๊ย ใครมายิง ใครยิงใครยิงเอ้า ว่าไง ไม่รู้จักพี่ซะแล้วขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ขึ้นไงเนี่ย โอเค ปิด ต้องไปไงต่อ F continue Stand by side mirror ยืนข้างกระจกแล้วกด E ก็ E แล้วเนี่ย ไม่เห็นได้เลย อ๋อนี่ไง Brake handle ยืนข้างกระจกแล้วกด E Handbrake ไม่ได้อ่ะกระจกไหนวะอ๋อนี่ไง อ๋อ อ๋อ inspection mode แล้วยังไงอ่ะ อ๋อ อ้าวอ๋อต้องไปเอาไขควง โอเค โอเคโอเค โอเคต้องไปเอาไขควงมาซ่อมนะครับอันนี้เป็นโหมดฝึกสอนนะครับเล่นไปพร้อมกันเลยนะผมก็เพิ่งเล่น ก็โอเคอยู่นะ Take out adjustable wrench เอามาแทนอันนี้เลย เอาน็อตออกมาแล้วไงต่อ ก็โอเคอยู่นะ Put away โอเค โอเค Put a new speed meter อ้าวอันนี้ไง อ๋อ อ้าว แล้ว new speed meter อยู่ไหนอะ ประเด็นคือ new speed meter อยู่ไหน ผมว่างงนะเนี่ยเริ่มงงเริ่มงง new speed meter ไหนวะ New Speed Meter เราต้องเอาจากไหนอะ อ๋อเนี่ยเหรออ่ะ คือผมก็วิจารณ์หน่อยผมว่าเกมนี้เนี่ยคนเล่นใหม่จะอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิผมมองว่า บางทีมันก็เข้าใจยากนะครับเข้าใจยากเกินไป โอเคแล้วก็เอาน็อตมาไขนะฮะ ใครที่เล่นไม่เป็นก็มาเล่นพร้อมผมอันนี้เป็นโหมด tutorial นะฮะ อ๋อไขเข้าไปอ่ะ จริงๆไม่ต้องทำมาขนาดนี้หรอกจริงๆผมว่านะถ้าจะเอาให้ดีอ่ะเอาโต๊ะซ่อมไว้แถวนี้เลยนะฮะ Ready to start Small compressor ไหนวะ small compressor ไหนอะ อ๋อ Turn on เอาเขาเปิดไงอะ เปิดวิทยุโอเค เล่นยากผมว่าเล่นยากเกินไปนะครับเล่นยากเกินไป คือมันจะทำคือผมว่ากลไกมันดูซับซ้อนเกินไปนะผมว่ามันจริงๆอ่ะคือเน้นแบบเอาตัวรอดก็พอนะฮะ ออนแล้วไงต่อ
Вагоны с углем для станции Новосибирск главный готовы к перевозке.
พร้อมบวกแล้วเว้ย
Они стоят на восьмом пути у третьей платформы.
โอเค
Вагоны с углем для станции Новосибирск главный готовы к перевозке.
งั้นเรากดเลยนะ
Они стоят на восьмом пути у третьей платформы.
โอเคเปิด แล้ว รอให้มันเย็นเหรอ รอให้มันร้อน อ๋อ โอเค ผมว่าไม่ work ว่ะ ผมว่าไม่ work ผมไม่เลิกเล่น ผมเลิกเล่น <laughs> คือผมเลิกเล่นไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือ เอางี้ Survival ใช่ไหม ผมจะลองเล่นเป็น Simulator นะ งั้นผม skip เลยนะ เพราะว่าคือตะกี้ลองเล่นโหมด tutorial ผมว่ามันสอนเยอะเกินไปจนแบบ ไม่ไหว โอเค
Пассажиры и железнодорожники. Частный перевозчик товарищ Миша примет обратно на грузовую линию.
อ้าว ผมว่าผมเลิกเล่นนะ ผมเลิกเล่น เกมนี้คือไม่ผ่านนะฮะ